ครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะพาไปเที่ยววังมัจฉานะครับเนี่ยครับ เลี้ยวขวาไปเขื่อนดอยงูนะเนี่ย
เขื่อนดอยงูที่เราเห็น
นี่ครับลงไปเนี่ยครับเลี้ยวขวาไปเนี่ยไปเขื่อนดอยงู แต่เราจะไม่ไปเขื่อนดอยงูเขาเนี่ยเราจะไปวังมัจฉานะตรงไป นี่ทางเข้านะครับนี่ทางเข้าเนี่ย ดูซิว่า
บ่อน้ำแล้ว
น่าจะซาบาทเหมือนทุกครั้งนะครับที่เราเคยมานะ
ถึงบ่อป่าแล้ว จ้ะ
3 บาทแล้วครับ ครับผม ซิ่งไม่ได้
ตำบลนั่นเป็นอย่างโมโหขึ้นไปมันมีถนนเนี่ย
เหรอ
แต่มันเป็นทางดิน
นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วมีไมตี้เอ็กรู้สึกว่าเป็นคันเมื่อกี้ใช่ไหมที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมคันเนี้ย
กันตะเกีย
เออใช่แล้ว เอาตรงนี้ออกเลยนะ คือตัวนี้ไม่มีแล้วเจ๊ คือตัวนี้ไม่มีแล้วออกละที่มันเป็นคือตัวเนี้ย พอมีละ เมื่อก่อนมันจะเป็นคึกแล้วนะ ไม่มีคึกแล้วเฮ้ย โอ้คนมาเยอะเหมือนกันเลยนะโอ้มีจะมีคนเยอะอยู่นะ เออเจอพวกเดียวกันแล้วนะเห็นไหม จัดข้างกัน
แล้วตรงไหนนั่นเนี่ย ตรงไหน
ครับตอนนี้ก็ มาถึงแล้วครับวังมัจฉาครับเนาะ ที่นี่ก็อากาศเย็นสบายนะช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะมันก็เลยค่อนข้างจะเย็นสบายนะ ดูน้ำเลยนะโอ้โหดูน้ำดิ กว้างเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ ว้าว มีศาลากลางน้ำด้วยเนี่ยบ้านก็กลางน้ำนู้นน่ะ ลองซูมนะ
มันมีคน
ไม่มีคนอยู่ก็เป็นเขาสร้างไว้เฉยนะ โอ้โหยังหรูหรามากเลยนะ แต่ไม่มีคนอยู่ตรงนั้นนะ
ตรงไหนว่างเปล่าเนี่ย
ไป เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารปลานะเราจะไปซื้ออาหารปลา ซื้ออาหารมาให้ปลารับประทานนะ เราจะซื้ออาหารปลามาให้ไปซื้ออาหารมาให้ปลารับประทาน
อย่างไรรถหนัก คนอยู่
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะวันนี้นะคนน้อยนะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้างแต่ก็ไม่เยอะจนเกินไป บรรยากาศก็ค่อนข้างสงบเงียบ
ท่านเขาจะเดินมาขายอาหารปลาตามนี่ มาเดียวเดินดู เดียวเดียว
ไปเราไปดูกันดีกว่า เสียงปลาจ้อมจ้อมนะฮะได้ยินเสียงปลาจ้อมจ้อม โอ้ ถึงแล้ว
ว่ามันมาล้อ
โอ้ดูปลามันรออ่ะมันมารอกินอาหารด้วยเลย โอ้ ปลาเยอะมากเลย
ปลามันมารอ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย น่ากินเนาะปลาเนี่ย
มันน่ากิน เราไปซื้ออาหารนะ
ไปเดี๋ยวไปซื้ออาหารปลาเนาะเดี๋ยวไปซื้ออาหารปลาดีกว่า ไป โอ้ปลาตัวใหญ่น่ากินมากเลย <laughs> ปลาตัวใหญ่น่ากินมาก น่าจะอร่อยนะปลาเนี่ย โอ้โหดู มันสวบอาหารนะมันสวบอาหารนะ โยนอาหารให้มันกินนะมันสวบนะครับ สวบอาหารนะ
พอน้ำปลา
ไม่รู้ว่าอาหารที่เข้ามาให้ปลาเป็นอะไรนะน่าจะเป็นข้าวโพดนะคิดว่านะ คาดว่าน่าจะเป็นข้าวโพดครับ ระวังรถนะ รถมาไหมดูสิมองซ้ายมองขวา ไม่มีนะ ไปซื้ออาหารปลากัน
นี่ผม
ตอนนี้เราได้อาหารมาแล้วครับเรา
เอาไปที่ตาม แกะอะไร
ได้ อาหารมาแล้วแกะยังไงเนี่ยแกะอาหารปลานะครับ ลองชิมดูไหมอร่อยไหม โอ้รสชาติแบบเค็มๆมันๆนะมันก็ใช้ได้อยู่นะรสชาตินะ
เราเอาไป
อร่อยอยู่นะ <laughs> รสชาติก็พอได้อยู่นะ ไปนู่น เอาเลยตัวนี้ก็ได้อ่ะ เอาตัวนี้มาตัวนี้ร่มๆเนี่ย
หอยหนึ่ง หอย
โอ้ดูปลาสิว้าว โอ้ โหตัวใหญ่น่ากินทั้งนั้นเลย น่ากินมากเลยปลาเนี่ย โอ้นี่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย
แล้ว ป๊าเมาเล่น นี่ ป๊านี่
<laughs>
มันเปิดไหม ไปเลย โอ้ ตัวใหญ่ดูตัวสีส้มฮะรู้
ตัวสีส้มตัวใหญ่
อืม อืม เออเก่งจังเลย
น้ำ
เก่งจัง
นี่ครับต้องล้างมือนะครับให้อาหารปลาแล้วก็กลิ่นมันติดมือเนาะ กลิ่นติดมือก็ต้องมาล้างครับ ไม่ล้างมันจะกลิ่นอาหารปลามันจะกลิ่นติดมือหอมอร่อยเลยนะ ไป
ยังกระโดดเกาะ
อ่าฮะ
ก็คือตัวเล็กอยู่ นิดเดียวอยู่อะ
โอ้มันยังมาอยู่เนี่ย
นะไหนดูสิโอ้โหปลา
มันตัวใหญ่ขนาด
น่ากินไหม
มันน่ากินเนี่ย พอน่าตัวหันใหญ่ขนาด
ไป เสร็จแล้วครับเอาอาหารปลาเสร็จแล้วแล้วก็ให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กลับกันแล้วครับถึงเวลาจะต้องเดินทางกลับแล้วล่ะ ไป
กลับไปมันจะกลับบ้านนะ กลับไปวัดต่อ
วังมัจฉาวังมัจฉา
วิวระวังนะ วิว เอาเข้ารถได้เหรอ
อยู่ที่รถแล้ว เข้าไม่ได้หรอกดู หน้ารถนั่นแหละ
ไปร้อนละลูก